สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 ครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับผ่านมุมมองบูรณาการเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกนะครับ เมื่อมนุษย์มีสติปัญญานะครับก็จะสามารถนะครับรู้จักคัดเลือกแยกแยะในการเสพบริโภคทั้งรูปธรรมนามธรรมนะและรู้จักการปล่อยวางนะครับ ที่ชวนคุยคลิปนี้นะเพราะผมเห็นหลายท่านนะบางทีฟังข้อมูลข่าวสารเนี่ยนะครับบางทีวิพากษ์วิจารณ์มานะผมก็ สัมผัสได้นะรู้สึกว่าถึงการที่บางทีจะมองนะครับแบบ ไม่ใช่เป็นการปล่อยวางนะ เพราะฉะนั้นจึงมาชวนคุยกันเรื่องนี้นะเผื่อว่าหลายท่านนะเวลาฟังข้อมูลข่าวสารนะจะได้ รู้ว่านะเราควรจะนะฟังแบบใดนะฟังแล้วเนี่ยมันเกิดประโยชน์นะหรือเกิดโทษ นะ หลายท่านนี่พยายามฟังแล้วจะพยายามบีบบังคับนะให้มันเป็นไปในทางที่ตัวเองต้องการความอยากของตัวเองนั่นเองอยากให้มันเป็นอย่างนี้ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะ ถ้าเรามองแบบนี้นะครับเราจะเห็นในโลกใบนี้นะมีความขัดเคืองเต็มไปหมดเลยนะ สุดท้ายเนี่ยต้องไปทำคลิปของตัวเองนะดูของตัวเองไป นะเพราะว่าจริงๆแล้วเวลา คลิปมันทำออกมาเนี่ยมันไม่สามารถจะทำให้ทุกคนพอใจได้ ก็คงทำได้ตามสไตล์นะครับที่ผู้ทำนะครับนะมุ่งหมายไปนั่นคือประโยชน์ของกลุ่มคนส่วนใหญ่นะที่เป็น FC หรือผู้รับชม ซึ่งผมก็ได้พูดมาหลายครั้งนะครับว่าในช่องผมเนี่ยนะคลิปมันจะมีอยู่2ลักษณะใหญ่ๆ คือแบบแรกนี่เป็นข่าวนะครับที่มาจากต่างประเทศ ไม่ได้แบ่งสำนักข่าวนะครับนะว่าข้างไหนฝ่ายไหนนะตะวันตกตะวันออก ก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะครับที่มาจากทั่วโลก ส่วนใครนะครับจะรักใครชอบใครจะเชียร์ใครนะอันนี้เราก็เก็บไว้ในใจก็พอนะแต่ไม่ต้องมาโจมตีนะครับถึงผู้พูดนะเพราะผู้พูดทำการแปลเรียบเรียงข่าวมา ซึ่งก็คือถอดคำต่อคำมา 100% แล้วจะมีบทสรุปนะครับในกรณีสำหรับท่านนะหลายท่านที่อาจจะฟังไม่เข้าใจ บางทีก็จะมีบทสรุปย่อๆ1 2 หรือ 3 นาทีท้ายคลิป ท่านก็ไปดูที่ตรงนั้นเลยนะครับนะถ้าท่านฟังไม่รู้เรื่องไอ้คำว่าแปลคำต่อคำที่ผมพูดหลายครั้งหลายหนว่าต้องการคงความดั้งเดิมของข่าวไว้ บางท่านก็โจมตีมาว่าอันนี้ใช้ตัวแปลนะครับเครื่องแปลมาเลยนะซึ่งต้องยืนยันว่าไม่ได้ใช้นะครับผมไม่ได้ใช้ Google Translation อันนี้เป็นการแปลนะครับนะคำต่อคำ นะตามที่ผมเข้าใจแต่ว่าผมเข้าใจไหมข่าวบางคนก็โจมตีอีกนะว่า คนแปลเองอาจจะยังไม่เข้าใจต้องบอกเข้าใจนะครับ ไม่งั้นผมไปสรุปท้ายคลิปไม่ได้หรอกนะผมก็มองเห็นว่ามันเนื้อหาข่าวเป็นอย่างไร แล้วเข้าใจถึงสำหรับคนที่อาจจะฟังนะไม่ถนัดถนี เวลาแปลคำต่อคำหรือฟังยากนะเนื่องจากว่าบางทีสมาธิท่านไม่ดีนะหรือว่า คือท่านถูกรบกวนน่ะความจากความอยากไม่อยาก นะท่านมองไม่เห็นนั่นเองนะแต่ผมมองเห็นนะครับ นะท่านอยากเป็นอย่างนั้นไม่อยากเป็นอย่างนี้นะ บางครั้งก็เขียนนะวิพากษ์วิจารณ์มาให้กำลังใจดีนะครับบางท่านก็เขียนวิพากษ์วิจารณ์มาต่อว่า บางคนก็พูดจาในทางส่อเสียดก็มีนะหาว่า ไม่ได้วิเคราะห์เองก็มีนะไปก๊อปปี้เขามานะหรือว่า ลักษณะไปเชียร์ใครนะเป็นติ่งใครอย่างเงี้ยนะเราฟังแล้วเราก็เนื่องจากว่าผมเป็นคนใจเย็นนะครับ ผมฟังแล้วก็ ถ้าเห็นว่าพูดจะมากเกินไปก็ลบทิ้งแต่ใจเย็นนะครับไม่อยากโต้ตอบ แต่หลายครั้งบางทีก็ตรึงหมุดไว้นะเพื่อตั้งคำถามย้อนกลับให้ท่านคิด นะว่าจริงๆแล้วถ้าท่านฟังอย่างคนมีสติปัญญาจริงๆเป็นกัลยาณมิตรจริงๆเนี่ยเราคงไม่ตั้งคำถามแบบนั้นนะครับ แค่คำขอบคุณนี่ก็เรียกว่าทำให้คนทำคลิปนะมีกำลังใจที่จะทำต่อไป แต่คำวิพากษ์วิจารณ์นะครับในเชิงของการ คือเจตนาไม่ดีนั่นเองนะเราอ่านนะในบทที่วิเคราะห์มาเนี่ยบางทีเราบอกว่าบทวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยมัน ถึงอ่านถึงเจตนาไม่ดี หรือว่ามันมีความ เกิดปรากฏนะของกิเลสตัณหานะที่มันแอบซ่อนมามันแลบโผล่ออกมา ในข้อความที่เขียนมาก็มี นะจึงเล่าสู่กันฟังนะครับว่าคลิปแต่ละคลิปที่ทำไปเนี่ยใช้เวลา แปลเป็นชั่วโมง ที่ท่านเห็นนะครับคลิปหนึ่งไม่ถึง10นาทีถ้าเป็นข่าวแปลเรียบเรียงนะ ใช้เวลาทำอย่างน้อยๆ1ชั่วโมงบางที2ชั่วโมง3ชั่วโมงก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นการฟังเนี่ยนะที่มีประโยชน์ก็คือการฟังด้วยความมีสติปัญญา นะถ้าท่านฟังด้วยความมีสติปัญญานะครับท่านก็จะรู้จักคัดเลือกเอง นะคลิปที่ผมทำออกมา มากมายเนี่ยเพราะว่าบางคนชอบฟังติดตามทุกคลิป แต่บางคนเลือกฟังบางคลิป นะแต่บางคนไม่เลือกฟังก็ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เลือกฟังก็ไปอยู่ช่องอื่นก็ได้ นะก็ไม่ได้ต้องการไปบีบบังคับนะ ไม่เคยไปบีบบังคับท่านให้มาฟัง นั้นมันสะท้อนถึงสติปัญญาเวลาผู้ฟังเขียนมาเนี่ยนะครับนะ ผมได้เอาเคสเนี่ยมาเล่าให้ฟังเลยว่าในโลกมนุษย์ของเราเนี่ย มันมีมนุษย์ที่มีสติปัญญาก็มีนะมีมนุษย์ที่ใช้กิเลสตัณหาก็มี สิ่งที่ไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับที่มันไปทำให้ท่านรู้สึกระคายเคืองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะจริงๆแล้วท่านไม่ฟังก็ได้นะข้ามไปก็ได้นะไม่จำเป็นต้องสมัครเป็นสมาชิกก็ได้ไม่ติดตามก็ได้นะ ไม่ได้ไป พูดภาษาง่ายๆคือไม่ได้ไปบังคับท่านให้มาฟัง ท่านเห็นต่างได้นะท่านไป ฟังช่องอื่นก็ได้นะไม่มีปัญหาอะไร นะครับเพียงแต่ว่าช่องผมเนี่ยถ้าย้อนกลับไปนะเมื่อประมาณ2ปี3ปีก่อนเนี่ยนะผมพูดตั้งแต่เกริ่นเรื่องว่าพื้นฐานของเศรษฐกิจการเงินโลกเป็นอย่างไรนะมันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต นะผมก็ได้คาดการณ์พยากรณ์ไว้ แล้วบังเอิญมันตรง นะบังเอิญมันตรงนะว่า ผมพูดไว้ตั้งแต่เมื่อปลายปีที่แล้วนะ2019 ปี 2562 นะครับว่า เศรษฐกิจการเงินโลกจะตกต่ำซบเซาครั้งใหญ่สุด Global Great Depression นะครับใหญ่สุดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ในอีก2ปีข้างหน้านั่นคือจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ในปี 2563 กับ 2564 นะผมคาดการณ์ว่าอาจจะมาเร็วกว่ามาช้า จึงบอกเล่าแก่กัลยาณมิตร FC ผู้รับชมว่าให้เตรียมตัวระมัดระวัง โดยปูพื้นฐานนะครับของเศรษฐกิจการเงินโลกนะการสร้างเงินมาได้อย่างไร ตั้งแต่ต้นปี 2018 นะแล้วมาเตือนกันอย่างจริงจัง ในปลายปี 2019 นะครับตั้งแต่กันยายนตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคม พูดซ้ำๆผมว่าเป็นร้อยคลิปนะ จนบางท่านเนี่ยนะครับนะส่งคอมเมนต์เข้ามา บอกว่าแหมไม่อยากจะฟังเลยนะพูดซ้ำๆซากๆทำยังไงถึงจะไม่เจอคลิปของคุณ นะถ้าใครจำได้นะครับเมื่อประมาณเดือนกันยาตุลาคมปีที่แล้วนะครับ ไล่มาเนี่ยจะมีคนที่พูดแบบนี้ ซึ่งจริงๆแล้วก็ปล่อยวางซะก็จบถ้าไม่อยากฟังแล้วก็ข้ามไป แต่ปรากฏว่าคลิปเหล่านั้นที่ผมทำไปตั้งแต่กันยาตุลาพฤศจิกายนธันวาคมปีที่แล้วเนี่ย2562มันกลับเป็นประโยชน์อย่างมากมายสำหรับ FC และผู้รับชมในช่องผม เพราะหลายท่านเตรียมตัวทันนะครับหลายท่านกระจายทรัพย์สินนะตามที่ผมแนะนำ ทำให้เกิด นะครับวิกฤตโควิด -19 ในปี 2020 เนี่ยตั้งแต่ประมาณปลายมกราคมกุมภาพันธ์เนี่ยหลายคนจึงรอดพ้นจากวิกฤตได้ นะครับแต่หลายท่านถ้าไม่ฟังก็ข้ามไปนะครับนะ การทำคลิปมากมายถ้าท่านจะไปพิจารณาว่าโอ้โหคลิปท่านก็ไปไล่ดูฮะ คลิปในโลกใบนี้ผมว่ามันน่าจะนับเป็น พันล้านหมื่นล้านคลิปนะถ้าท่านไม่มัวแต่ไปเกาะติดกับคลิปที่ท่านไม่สนใจนะวิพากษ์วิจารณ์ที่ไม่เป็นประโยชน์เนี่ยผมว่าท่านไปอยู่ในช่องที่ท่านเห็นพ้องต้องกับเขาเลยดีกว่า เพราะว่า มันจะทำให้ท่านนะอยู่แล้วสบายใจ แต่มันจะจริงเท็จประการใดท่านสามารถป้องกันตนเองได้ในอนาคตหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะครับ จึงเล่าสู่กันฟังในคลิปนี้ นะว่า เมื่อมนุษย์มีสติปัญญาก็จะรู้จักคัดเลือกแยกแยะเองนะครับ เราจะไปช่องไหนจะไปฟังที่ไหน นะครับ ในการเสพบริโภค สิ่งต่างๆแม้แต่การเสพบริโภคการลงทุนในฝั่งรูปธรรมนะครับทรัพย์สินต่างๆท่านจะกระจายอะไรอย่างไรท่านจะชอบอะไร ก็ไปตามทางนะเพราะสุดท้ายมันเป็นกรรมของแต่ละบุคคลของแต่ละท่านเอง นะครับแล้วก็เสพนามธรรม ข่าวสารต่างๆนะครับแล้วรู้จักปล่อยวางนะครับ นะถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่ท่านสนใจท่านก็ข้ามไป นะครับไม่ต้องไปวิพากษ์วิจารณ์นะครับ นะไปพูดในทางบูลลี่คนอย่างเงี้ยผมฟังแล้วก็ หลายๆครั้งไม่โต้ตอบแต่หลายๆครั้งผมก็ลบทิ้งไปเลยก็มีหลายๆครั้งผมก็ตรึงไว้นะตั้งคำถามกลับก็มี เพื่อให้สตินะครับนะว่าเวลาออกไป นะในสังคมเนี่ย คลิปในโลกใบนี้ผมว่าเป็นพันหมื่น นะครับเป็นพันหมื่นล้าน นะเป็นพันล้านคลิปอย่างนี้ดีกว่า ท่านจะไป ดูคลิปไหนแล้วครับท่านไม่ชอบก็ข้ามไปหรือท่านจะต้องไปคอยคอมเมนต์ทุกคลิป ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ ก็แสดงว่าท่านปล่อยวางไม่เป็น ท่านรู้จักทิ้งมันไป นะถ้าท่านไม่สนใจท่านก็ไปดูช่องที่ท่านสนใจ ง่ายๆนะครับไม่เห็นมีอะไรยุ่งยาก แต่เป็นว่าจิตใจท่าน มันขาดสติปัญญานะครับมันไม่สามารถ คัดเลือกแยกแยะ ในการเสพบริโภคทั้งรูปธรรมนามธรรมแล้วก็ปล่อยวางไม่เป็นนั่นเอง นะมันจึงก่อกวนสร้างเรื่องให้ท่านหงุดหงิดรำคาญใจ นะมันมีช่องตั้งมากมายนะซึ่งผมก็ไม่ได้บอกผมชอบทุกช่องแต่ผมไม่เคยไปคอมเมนต์ไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์ ผมก็แค่ไม่ดูแค่นั้นเอง นะจึงเล่าสู่กันฟังนะครับใครชอบฝากไลค์ฝากแชร์สนใจก็สามารถสมัครติดตามนะครับในช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 5.1 นะครับต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกดติดตามและสนับสนุนช่อง ArjarnSek เสมอมา ฟังสบายๆนะอยู่ภายใต้ธรรมชาตินะกลิ่นอายธรรมชาตินะครับในสวนในไร่ เราก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับก็ขอให้ทุกท่านฟังนะอย่างมีสติปัญญา เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ